อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม เอ่อ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง พี จี นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มัน มันแค่แบบเป็นกลุ่มที่ เอ่อ เหมือน เหมือนแบบมาเจอกันอะ แชร์แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะ สำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปเกมไหน มาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับ ผมไปกันเลย มาครับ เกมนี้สาวถ้ำนะ ต่อจากจองเมื่อกี้มันหลุดไปเนาะ ก็เลยเอาไปไม่เล่นสาวถ้ำ อ่า สาวถ้ำทุนสี่ร้อยสี่สิบหกบาท <laughs> รอดหรือเปล่าไม่รู้นะ ขอสักพันหนึ่งอะ ไปแบบเบ็ดสามแล้วกันเนาะ เพราะว่าทุนมาน้อยครับผม เก็บไว้ซื้อบ้าง สิบมาสวย พอฟุก อุ้ย อือหือ เจ โอ้โหคิว มาครับสวย อืม จัดไปดีดอกนี้ อือหือ ยังไง คอมโบได้ หกสิบเจ็ดบาท ไปครับสองร้อยห้าสิบบาท โอ้โหโอเค ยังไงต่อ สวยครับสิบมา วายเชื่อมยังไง อือหือรับน้ำเงิน สวย เจมา ป้าพอให้สิบมา อือหือสิบมา อือหือ เฮ้ยไม้นี่ดีว่ะ เม็ดห้าครับผม เฮ้ย มาดียังไงผัก อุ้ยโอ้ยยังไงสวย อือหือเค จะได้ไหมสวยครับ บวกมาดี เฮ้ย เฮ้ยดีว่ะ เฮ้ย สวยครับสิบ บาทคิว อืมคูณสามสิบสองเก้าร้อยสองบาท คุ้มค่า เฮ้ยเราเพิ่มได้แล้วว่ะ สาวถ้ำมาดีนะ คูณสี่ร้อย โอ้ เจ็ดสิบไม่ได้เลยอะ เจ็ดสิบเงียบว่ะ โอ้โห เจมา โอเคว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย หน้าม่วงก็รอดอะ ไม่รอดโอ้ย ไอโปรแกรมนี่นะมันให้เราซื้ออะผมไม่ซื้ออะมันไม่ยอมซื้อ โอ้ เฮ้ย เจ็ดสิบว่าเอ้ยมาเถอะมาเถอะรอบนี้มาเถอะนะน็อตน้ำเงินก็รอดอ่ะ ใจจะขาด ปาบหน่อย สิบมาสิบมาครับ สิบมานะ ยังไง ซื้อเลยครับ รอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้ดีนะ เป็นห้า ปาดไม่ได้เลยอ่ะ ปาดไปหนึ่งที โอ้โหย น็อตน้ำเงิน อืม โอเค สวย ยังไง อืมน้อยนิดอันนิดน้อย อืม ร้อยยี่สิบแปดเพื่อน โอ้โหเบ็ดสิบแย่เลยนะขอเบ็ดแปดละกันลดดีกว่า ผักเขียวสวยครับ มาดี สิบก็รอดอ่ะสิบก็ได้มีลุ้นอยู่ สวยเคได้ครับเคได้ แต่ตอนนี้ฟรีนะ น่าจะยาก อืม อ่ะไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้ซื้อเบ็ดสิบ โดนไปซะ เคนิดนึง สวย สิบมาอุ้ยเจว่ะ คูณเบ็ดห้าดีนะเมื่อกี้ ดีเลยอ่ะใช้คำว่าดีเลยอ่ะ อืม ไม่มีคอมโบเลยครับ เป็นท่าหน้าดีสุด มันดูดคืนว่ะตอนนี้ ผมว่านะ สวย มา โอเค อ่ะ ไปครับ ดูรอบนี้จะไหวไหม จะถึงพันไหม เมื่อกี้ถึงเกือบนะ เมื่อกี้เกือบเลย สวย น็อตน้ำเงินน่าสวยนะ โอ้ มา มาอีก อือหือ รอบนี้ นี่แหละเขาบอกว่าอย่าลง อ่ะ ไปครับ อืม อืม เอ มาดิ โห วันนี้รอบนี้แบบ ตั้งแต่เล่นมาไม่มีฟรีเข้าให้เลยอ่ะ <laughs> แล้วก็ซื้อสองรอบครับผม มีดีรอบเดียวคือเบ็ดห้าเกือบพันเลยนะไม้นั้น แต่เราไปต่อ ลักษณะสไตล์ เฮ้ย อือหือ อือหือ ขอเบ็ดหก ไปครับอ่ะ เบ็ดหก ฟรีสุดท้ายครับผม อือหือ ร้อยสี่สิบสองคือจริงๆคือ ถ้าหยุดตั้งแต่พันนั้นก็คือ ก็พอได้แหละ พอได้คืนนิดหน่อย ขอเป็นเอ่อเปิดออโต้เนาะแล้วก็เทอร์โบไป ร้อยห้าสิบสามสุดท้ายครับผม วันนี้ไม่ใช่วันของเราจริงๆยังไงต่อ สวยครับเจมา เฮ้ย สวย โอเค อืมเอนะ เอ้ย เข้าไหมล่ะ เข้าไหมล่ะ เข้าสักทีเถอะ สักครั้ง เหนียว เหนียว เหนียวได้อีก สุดยอด มา อ่ะ เบ็ดห้า สองร้อยห้าสิบครับไป อุ้ย ห้าตัว เฮ้ย ทำไมวันนี้มันเหนียววะ เออ น่าจะหยุดไหม อื้อหือ ตัวแดงว่ะ อืม ผักมาดิ สิบได้อีก เอ้า โอ้ ห้าสองแปดครับผม ยังไง สวย อือหือ สุดท้ายมา ปาร์ต คูณยี่สิบสอง เจ็ดร้อยนะ เจ็ดสิบเอ็ด ซื้อไปสองร้อยห้าสิบ กำไรห้าร้อยนิดนิด ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ขึ้นขอขึ้นไปยี่สิบหน่อย อืม สิบ เฮ้ย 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 โอเค จ่ายหน่อยนะ โอเค สวย อื้อหือ นิดนึง มา โอเคมา อือหือ อื้อหือเราจะรอดไหม ป๊าบ <laughs> เนื้อนิด โอ้ยน้อยแต่ว่ะ โอ้โห สองเม็ด อ่ะ โอเค เบทยี่สิบรอบนี้ สี่ร้อยแบบตรงเป๊ะ หนึ่งพันบาท ทุนมาสี่ร้อยสี่สิบหกเนาะกำไรประมาณห้าหกร้อยแหละ อ่ะพอละ เดี๋ยวเอาทุนหนึ่งพันไปเล่นเกมอื่น ก็สำหรับรอบนี้สาวถ้ำก็ถือว่าได้อยู่นะ bet ห้านะ พอพอ bet ห้าพอไหว ส่วน bet อื่น แล้วก็ bet หก bet แปด bet สิบ แล้วก็มาเป็น bet ยี่สิบก็คือเข้าฟรีให้ แต่ ได้ไม่เท่าไหร่นะ สี่ร้อยเนาะ ก็ถือว่าโอเค ดีใจละที่ได้เข้า เอาเป็นว่า <laughs> เราเก็บทุนหนึ่งพันไปเล่นเกมอื่นนะ ไปต่อทุน เมื่อกี้ สี่ร้อย จาก สี่ร้อย เป็น หนึ่งพัน นะครับผม โอเค รอบนี้ผมตาหนวด พอแค่นี้ก่อน พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วย สำหรับรอบนี้อย่าลืมนะ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับผมกับสวัสดีครับ